เราผิวธรรมดาดูแลผิวยังไงไม่ให้พัง วันนี้แนทมีเทคนิคดีๆมาบอกนะคะทุกคนแนทนะคะเมื่อก่อนเป็นพนักงานประจำสายความงาม สิบ กว่าปีนะคะ ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจและก็เป็น ซี อี โอ แบรนด์เนตาเพอร์เฟกต์สกินค่ะสำหรับสาวคนไหนที่มีผิวธรรมดาอยู่แล้วถือว่าโชคดีมากๆนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ เราต้องดูแลผิวของเรานะคะ ไม่ให้ขาดความชุ่มชื่น และรักษาน้ำหล่อเลี้ยงผิว รักษาผิวให้มีความสมดุลไม่แห้งไม่มันจนเกินไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราควรใช้ครีมนะคะ ที่มีความแบบไม่บางเกินไปไม่เข้มข้นจนเกินไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมทากันแดดเพื่อปกป้องผิวด้วยนะคะ และอีกข้อนะคะแนทฝากไว้นะคะ คือเราต้องมีการสครับผิวนะคะ อาทิตย์ละครั้งพอนะคะ ถ้าใครมีผิวธรรมดาที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ รักษาผิวของเราให้แข็งแรงแล้วก็ดูดียิ่งขึ้นนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดแชร์คลิปและติดตามช่องแนทไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแนทจะนำเทคเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการดูแลผิวเกี่ยวกับความงามมาบอกต่อค่ะ